เวลาเราหยุดรถต่อท้ายคันข้างหน้านะครับ ให้สายตาของเรานะ เห็นล้อหลังของรถข้างหน้าเต็มๆอย่างนี้เลยนะ เพื่อหนึ่งป้องกันให้หน้ารถเราไปชนท้ายเขาสอง ถ้ารถเขาเสียเรายังหักออกขวาได้ สามถ้ารถเขาไหลมาเราอาจจะบีบแตรเตือนเขาทันนะครับ เพื่อเขาจะได้รีบหยุดไม่ให้ เขา ไม่ให้รถเขาไหลมาชนหน้ารถเรา นะครับ แล้วก็จอดแบบนี้มอไซค์ชอบนะครับเขาจะซิกแซกได้และสุดท้ายก็คือ ถ้าเราหยุดแบบนี้นะ เราพอที่จะเว้นช่องว่าง เพราะว่าถ้าเราไปหยุดปุ๊บแล้วทางด้านซ้ายมีซอยนะครับ หรือรถเขาออกจากปั๊มเขาก็จะออก ได้ง่าย แล้วก็จะเลี้ยวได้ง่ายนะ โอเค เปิดไฟเลี้ยวขวาตีลง ไฟเขียวแล้วนะ โอเค ปล่อยคลัตช์มา ปล่อยละค้างไว้ ปล่อยครับ ดีครับ ปล่อยคลัตช์ที่เหลือเลยน้องยาว ปล่อยคลัตช์ครับ ดีครับ กดคันเร่งครูนิดนึง น้องยาวกดคันเร่งครูนิดนึง กดเลยครับ กดคันเร่งอีกนิดนึงครับน้องยาว กดอีกนิดนึง ดี เราตรงไป นะครับ แล้วก็จะเลี้ยวขวาไปอยู่เลนที่สองนะครับ เพราะเลนซ้ายฝั่งนู้นเขาปล่อยมาตลอดนะ เอามองหน้ารถนี่ ให้อยู่เลนที่สองคือเลนนี้ นี่เลนที่สองคือเลนนี้นะ โอเค ปล่อยคลัตช์ออกมาให้หมด คืนกลับ แล้วเร่งคันเร่งครูนิดนึง อ่าเร่งครูนิดนึง อ่า แล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครูจะให้กลับไปอยู่เลนซ้ายนะ โอเค เร่งนิดนึง เร่งนิดนึงครับน้องยาว ตามมองข้างหน้าเลย เพราะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงซอยศรีนครินทร์สี่สิบสองนะ เพื่อทะลุออกไปซอยร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะครับ ที่เป็นร้านครูนะ ตอนนี้ระวังรถข้างหน้าที่กำลังออกจากปั๊มด้วย นะครับ นี่คือน้องยาว เรียนกับครูวันนี้ห้าชั่วโมง และไม่เคยมีพื้นฐานมาเลยนะ วันนี้ครูให้ขับกลับออกถนนใหญ่เลยนะครับ เพื่อที่จะไปร้านครูนะอ้าวตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วใช่ไหมมองกระจกซ้าย เท้าขวาอยู่ที่เบรกก่อน ให้หน้ารถแหลมเลยฟุตบาทไปนิดนึงอ้าวหมุนซ้ายเลยครับ หมุน หมุนอีก อ่ะคืนกลับคืน อ่าไปครับไปต่ออืมเมื่อกี้ไปโดน ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ไม่เป็นไรนะ โอเคอ่ะเราต่อท้ายคันนี้ เมื่อกี้ครูต้องช่วยหักพวงมาลัยนิดนึงนะครับ โอเค เว้นระยะจากคันหน้าไว้ ตอนนี้เราใช้เกียร์อะไรอยู่ครับ โอเค ค่อยๆเร่งเบาๆต่อเนื่องนะ คันหน้าเขาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกก่อน คันหน้าไฟท้ายเขาติดแล้วใช่ไหมเหยียบคลัตช์ให้สุดน้องยาวต้องเหยียบคลัตช์สุด คลัตช์ต้องมาก่อนเบรกนะ โอเค อ่ะปล่อยคลัตช์ปล่อยแล้วครับ ถ้าเราไปเหยียบเบรกก่อน เหยียบเบรกบางทีรถหยุดปุ๊บคลัตช์เราตามมาไม่ทันเนี่ยรถหยุดเลยนะครับ กระตุกตับแล้วหยุดเลยนะ โอเค ระวังเขาจะเลี้ยวขวานะ ผ่อนคันเร่งนิดนึง ยกคันเร่งพอ ยกคันเร่งก่อน ถ้ายกคันเร่งแล้วยังเร็วอยู่ก็เหยียบคลัตช์ ถ้าเหยียบคลัตช์แล้วรถยังไหลอยู่นะครับ ก็ต้องเหยียบเบรกช่วยนะ โอเค ปล่อยคลัตช์ออกมาช้าๆ ปล่อย โอเคครับ พอปล่อยมาส่วนหนึ่งแล้วค้างไว้ก่อนนะ โอเค ปล่อยให้หมดแล้วเร่งคันเร่งต่อได้เลยครับน้องยาว เร่งคันเร่งเลย โอเค สายตามองข้างหน้าไว้ ตอนนี้ใช้เกียร์สองก่อนนะ เร่งอีก ทางยาวๆ โล่งๆ เดี๋ยวครูจะให้ใช้เกียร์สาม โอเคนะเราจะใช้เกียร์สามแล้วนะเหยียบคลัตช์ให้สุดครับแล้วก็ยกคันเร่งอ่าขึ้นมาว่างขึ้นตรงๆดีครับนั่นแหละดีเลยนะครับเวลาเปลี่ยนเกียร์อย่าไปกำพวงมาลัยแน่นนะอย่าไปใช้แรงในการเปลี่ยนเกียร์เยอะไม่งั้นเดี๋ยวรถอาจจะส่ายได้ ตอนนี้เราใช้เกียร์สามแล้วตรงไปเรื่อยๆก่อน นะครับเดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้าไกลๆนู่นนะเดี๋ยวใกล้ๆแล้วครูจะบอกอีกทีนะครับ ข้างหน้าเป็นทางแยกทางซ้ายมือสายตามองด้วยตรงนี้นะบางทีมอเตอร์ไซค์หรือรถเขาจะออกมาต้องระวังด้วย อ่าเห็นเห็นทางแยกข้างหน้ายัง
เห็นครับ
โอเคเดี๋ยวก่อนที่จะเลี้ยวทางแยกนะเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับต้องเลี้ยวเป็นเกียร์สองนะอ่าตอนนี้เร่งเพิ่มอีกนิดนึงได้เพราะยังอยู่ไกลเร่งเพิ่มนิดนึงก่อน อ่าตอนนี้เรามาเกียร์สามใช่ไหมครับ ต้องลดไปเกียร์สองนะเหยียบคลัตช์ให้สุด สุดนะวางซ้ายเท้าขวาไม่กดคันเร่งแช่ไว้ นะครับ พอเหยียบคลัตช์ปุ๊บเท้าขวาต้องยกจากแป้นคันเร่งนะครับ ก่อนจะเลี้ยวมองซ้ายนิดนึงไม่มีใครมองขวาด้วยวางไหมโอเคปล่อยคลัตช์แล้วหมุนนะครับปล่อยคลัตช์นิดนึง โอเคปล่อยคลัตช์อีกนิดนึงครับปล่อยคลัตช์อีกนิดนึง โอเคปล่อยคลัตช์ออกมานิดนึง อ่าคืนกลับให้ทันคืนอ่าปล่อยคลัตช์ที่เหลือปล่อยคลัตช์ที่เหลือ อืมปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถหยุดไปแล้วไม่เป็นไรเหยียบคลัตช์ให้สุด สตาร์ทรถเกียร์สองเลยสตาร์ท เหยียบคลัตช์ให้สุด โอเคอ่าไปครับปล่อยอ่าไม่เป็นไรดับแล้วช่างมันโอเคปล่อยคลัตช์ที่เหลือ ปล่อยคลัตช์มาปล่อยคลัตช์ครับน้องยาปล่อยคลัตช์เบรกเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าโอเคดีครับไปเลยนั่นแหละครับเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนเหยียบคลัตช์ใหม่เหยียบคลัตช์ใหม่ตอนนี้เข้าเกียร์สี่นี่ เออนี่เกียร์สองอ่าปล่อยคลัตช์ใหม่ไม่เป็นไรครับปล่อยคลัตช์ เห็นไหมเมื่อกี้เกียร์สี่เมื่อกี้เป็นเกียร์สี่เห็นไหมรถไม่มีแรงไปเลยอ่ะเห็นไหมเมื่อกี้ที่ที่ดับเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่า
อ๋อคือซีซี ซีซี
ใช่เพราะน้องยาวเนี่ยเปลี่ยนเป็นเกียร์สี่ จาก เกียร์สามต้องพักเกียร์ว่างก่อนใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ต้องดันซ้ายแต่น้องยาวไม่ได้ดันซ้าย
ไปตรงเลยครับ
นะครับ อ่ะเราจะเลี้ยวขวา น้องยาวไม่ได้ดันซ้ายสุดนะครับพอว่างปุ๊บลงเลยนั่นคือเกียร์สี่เลยอ่ะปล่อยคลัตช์มาพอเกียร์สี่ปุ๊บ ปล่อยคลัตช์รถมันไม่มีแรงไม่มีกำลังโอเคอ่ะปล่อยคลัตช์ที่เหลือแล้วเร่งคันเร่งครับ เร่งคันเร่งคุณนิดนึง อ่าไม่เป็นไรนะรถดับแล้วก็ไม่เป็นไร นะครับเพราะถือว่านี่คือประสบการณ์ในการเปลี่ยนเกียร์ผิด นะครับทำให้ปล่อยคลัตช์ออกมาแล้วรถกระตุกดับเลย นะครับโอเคนะ นี่คือประสบการณ์ในการขับรถออกถนนใหญ่นะ ค่อยๆเรียนรู้นะครับเวลาออกถนนใหญ่นะ ครับ โอเคไปครับเร่งคันเร่งเบาๆ ระวังนะเขาเห็นไหมหน้ารถเขาจะล้ำมาหาเราเห็นไหม โอเคไปต่อ นี่คือเขาตีวงออกมากว้างถ้าเห็นอย่างนี้นะเราอย่าไปใกล้เว้นระยะดีๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะอันตรายได้ ถ้ารถดับปุ๊บเมื่อกี้เนี่ย รถดับใช่ไหม ถ้าเราอยากจะให้ ขั้นตอนไวขึ้นนะ เราสตาร์ทด้วยเกียร์ สองได้เลยแต่เมื่อกี้เนี่ยเป็นเป็นเกียร์สี่นะครับรถดับปุ๊บสมมติดับด้วยเกียร์หนึ่งหรือดับด้วยเกียร์สองเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ อ่าไม่ว่าจะดับด้วยเกียร์หนึ่งหรือดับด้วยเกียร์สองนะปล่อยคลัตช์เบาๆนะครับเราสามารถที่จะสตาร์ทได้เลยแต่ต้องเหยียบคลัตช์กันไว้นะครับแต่ถ้าให้ดีนะครับต้อง สตาร์ทเป็นเกียร์อะไรดีที่สุดเกียร์ว่างนะระวังรถมอเตอร์ไซค์เขาตัดมาหาเราโอเคปล่อยคลัตช์เบาๆ อ่าหมุนอีก อ่าปล่อยคลัตช์อีกนิดนึงเบาๆ อ่าปล่อยคลัตช์อีกนิดนึง อ่าโอเคนะโอเคดีแล้วนะเอาคืนกลับคืน คืนให้ครบอ่าปล่อยคลัตช์ที่เหลือ อ่าค่อยๆปล่อยดีครับถ้าปล่อยเร็วนะ รถอาจจะกระตุกดับได้โอเคตรงไปนะครับเดี๋ยวแยกข้างหน้าเราจะเลี้ยวขวา อ่าเร่งขึ้นไปครับ อ่ายังยังยังใช้เกียร์สองนี่แหละเพราะเราจะเลี้ยวขวาข้างหน้าแล้วไม่ไม่ให้ใช้เกียร์สาม อ่าเปิดไฟเลี้ยวขวาตีลงเหยียบคลัตช์ให้สุด แล้วเหยียบเบรก เหยียบเบรกโอเคนะเราจะเลี้ยวขวานะวงแยกทางขวาหลังรถกระบะหลังรถมอเตอร์ไซค์ อ่ะไปเลยครับปล่อยครับค่อยๆปล่อยออกมาปล่อยปล่อยเลี้ยงข้ามมาเรื่อยๆปล่อยข้ามมาเรื่อยๆปล่อยข้ามมาเรื่อยๆปล่อยมาเรื่อยๆเลยอ่ะหมุนกลับ หมุนกลับโอเคปล่อยคลัตช์ที่เหลือทั้งหมดแล้วก็เร่งคันเร่งเบาๆ โอเคครับนี่เราเลี้ยวด้วยเกียร์สองใช่ไหม อ่าไปได้เลยครับ อ่ะไปเรื่อยๆนะเอาเร่งเพิ่มอีกนิดนึง อ่ะเกียร์สามเหยียบคลัตช์ก่อนแล้วยกคันเร่งเหยียบคลัตช์ก่อนยกว่างแล้วขึ้น อ่าโอเคครับขยับออกขวานิดนึงระวังเขาเปิดประตู โอเคไปครับปล่อยคลัตช์แล้วไปต่อเลย อ่าเร่งเพิ่มนิดนึงครับเร่งเพิ่มนิดนึง อ่าไม่ต้องเยอะไม่ต้องเร็วมากนะไม่ต้องเยอะนะ เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปตรง ที่โลตัสนะแล้วก็ไปจอดรถตรงนั้นนะครับเดี๋ยวจะจอดตรงไหนเดี๋ยวครูจะโอเคตรงนี้ตรงไปก่อนตรงไปก่อนอีกนิดนึงจะถึงแล้ว โอเคเปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้น เหยียบคลัตช์ให้สุดตอนนี้ ค่อยๆแตะเบรกตอนนี้เรามาเกียร์อะไรอยู่
คือสาม
เกียร์สามนะเอาเปลี่ยนเกียร์สองเอาลงมาให้สุด อ่าเข้าเกียร์ว่างก่อนนะแล้วก็ดันซ้ายสุดแล้วก็ดันลง อ่าหมุน อ่าโอเคปล่อยคลัตช์ค่อยๆปล่อยคลัตช์ปล่อยคลัตช์เรื่อยๆปล่อยอ่ามองข้างหน้าไว้ โอเคครับเดี๋ยวครูจะให้จอดนะครับเดี๋ยวดูนิดนึงเดี๋ยวเราไปจอดตรงนู้นเลยเลยตรงมอไซค์ไปหน่อยนึง อ่าเหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับชิดซ้ายไว้หน่อยนึงนะ แล้วก็เหยียบเบรก โอเคนะครับตอนนี้เรารถเราหยุดแล้วนะก็
ครับ
วันนี้ ก็ครู ฝึกน้อง ยาวนี่ห้าชั่วโมงใช่ไหมครับก็ให้ขับกลับมาเลยนะเมื่อสักครู่นี้ดับไปครั้งหนึ่งเพราะอะไรเพราะเปลี่ยนเกียร์ผิดใช่ไหมจากเกียร์สามต้องพักเกียร์อะไรก่อน
สี่คือสอง
จากเกียร์สามพักเกียร์ว่างก่อนแล้วดันซ้ายสุดดันลงใช่ไหมแต่เมื่อกี้นี้จากเกียร์สามพอมาพักเกียร์ว่างไม่ดันซ้ายสุด
คือว่าง
พอจากเกียร์สามพักเกียร์ว่างแล้วดันลงคือเกียร์อะไร เกียร์สี่เพราะจังหวะนั้นเป็นการเลี้ยวเพราะเรามาเกียร์สามอยู่ใช่ไหมเลี้ยวครูจะให้รถเป็นเกียร์สองแต่ว่าพอเราเข้าเกียร์สี่ปุ๊บเราปล่อยคลัตช์เป็นไง
สี่
รถ
ดับ
ดับเลยในจังหวะที่เราเลี้ยวออกมานิดนึงใช่ไหมโอเคก็ครูก็แก้ไขสถานการณ์ให้ก็คือให้อะไรไม่เป็นไรก็คือให้อะไรให้สตาร์ทรถเลยนะครับตอนนั้นครูคิดว่าเป็นเกียร์สองไงก็จะให้สตาร์ทรถแล้วออกตัวเกียร์สองแต่พอสตาร์ทรถจะออกตัวใหม่รถไม่มีแรงก็เลยถึงรู้ว่าเป็นเกียร์อะไร เป็นเกียร์สี่นะครับโอเคนะก็วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับน้องยาวนะ
สี่ ครับผม
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ